สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ครับผมอ้วนรถแซ่บเว่อร์วันนี้นำรถมาให้ท่านเลือกอีกแล้วครับกับ TOYOTA CH-R มีทั้ง 2 รุ่นครับเป็นรุ่น 1.8 ตัว Mid และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว 1.8 ตัว Hybrid นั่นเองครับปี 2018 เลขไมล์แค่ 90,000 กว่าโลเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ CHR สีดำปี 2018 เป็นตัว Mid นะฮะตัวน้ำมันนะฮะราคาตอนนี้อยู่แค่ 589,000 บาทเท่านั้นเองเลขไมล์อยู่ที่ 92,000 นะฮะตัวนี้นะฮะต้องบอกว่ามีมาทั้งหมด 2 รุ่นนะฮะก็รุ่นแรกก็จะเป็นตัว Entry แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Mid นะฮะก็คือตัวท็อปของน้ำมันเขานั่นเองนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมี Daylight Running อยู่ในโคมไฟเขาเรียบร้อยนะฮะมี park sensor ที่กันชนมีสปอตไลท์ตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะฮะรถคันนี้สีดำทั้งคันนะครับขยับมาดูช่วงล่างกันบ้างนะฮะล้อขนาดขอบ 17 นะฮะดอกยางนี่ยังใหม่อยู่เลยฮะยางปี 2022 นะครับดอกยางยังเหลือๆอยู่นะฮะตัวนี้นะฮะไฟเลี้ยวดีไซน์ของเขาเนี่ยออกมาที่กระจกมองข้างมาให้เป็นที่เรียบร้อยในส่วนประตูของเขาก็จะเป็น keyless เป็น keyless go มาให้นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในของตัวรถกันนะฮะเปิดประตูออกมานะฮะไปเลขไมล์เขาอยู่ที่ 96,000 กิโลนะครับลายทรงกลม 3 ก้านมี multifunction มาให้ 2 ฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับด้านซ้ายก็ควบคุมเกี่ยวกับมัลติมีเดียต่างๆมีระบบ cruise control มาให้นะฮะในส่วนตัวจอตรงนี้ LCD มาให้นะฮะดูหนังฟังเพลงนะครับแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะฮะซึ่งสามารถปรับโหมด auto หรือปรับโหมดการหมุนเวียนของลมภายในตัวรถได้นะครับแล้วก็ขยับลงมาด้านล่างนะครับเป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะมีระบบปรับเป็นระบบเกียร์ Tiptronic ได้นั่นเองนะฮะสามารถปรับบวกลบได้นะฮะมีระบบเบรกไฟฟ้านะฮะนี่ฮะสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้แล้วก็มีระบบปุ่มออโต้โฮมาให้นะฮะสามารถจะแยกในส่วนของระบบเบรกของเขาโดย มันจะเป็นตัวตัดเบรกอัตโนมัตินั่นเองนะฮะโดยเวลารถการจอดไหลหรือว่าในทางลาดชันรถไหลอะไรเงี้ยตัวนี้ก็สามารถ มันจะปรับการทำงานของเขาเองอัตโนมัตินะฮะภายในนะฮะคันนี้นะฮะเป็นภายในเบาะหนังดำทั้งหมดนะครับคอนโซลแผงประตูอะไรก็จะเป็นโครเมียมนะฮะให้ดูความสวยงามนะฮะเป็นดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะฮะส่วนด้านเบาะหลังนะครับคันนี้นะฮะความเรียบร้อยของตัวรถค่อนข้างสวยงามมากนะครับถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับมาดูในส่วนด้านหลังกันนิดนึงนะฮะด้านหลังของเขาเนี่ยนะฮะในรูปทรง slope ลงมาให้เป็นลักษณะเป็นรถ coupe เล็กๆนะฮะให้ความสวยงามเพิ่มสปอยเลอร์หลังมามีไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้มาให้นะฮะในเปิดฝาท้ายของเขาตรงนี้ออกมานะฮะต้องบอกว่าในลักษณะเป็น 5 ประตูบานกว้างนะครับเบาะแถวหลังสามารถพับเก็บได้เก็บของจุของสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ดู ตัวรถนะฮะรางน้ำฝนน็อตไม่มีรอยแกะแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะฮะเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆคันนี้มีกล้องส่องหลังมาให้ด้วยพร้อมเรียบร้อยนะครับเพิ่มเติมความปลอดภัยมี park sensor เวลาถอยจอดใกล้ชิดมีสัญญาณแจ้งเตือนมาให้ครบคันนะฮะขยับมาดูด้านข้างกันนี้กันบ้างนะฮะต้องบอกว่าคันนี้รถที่พร้อมมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะฮะของเขาเนี่ยจะมีตัวเปรียบเทียบตัวเลือกอยู่ก็จะเป็นต่างรุ่นต่างยี่ห้อก็จะเป็นตัว HRV หรือถ้าเป็น Mazda ก็จะเป็น CX-3 นะฮะในรุ่นนี้ต้องบอกว่าถ้าในส่วนตัวผมแล้วนะฮะผมชอบรุ่นนี้มากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเขาปัญหาไม่ค่อยมีจุกจิกด้วยครับสำหรับตัว CHR ตัวนี้นะฮะเอาละครับราคาของเขานะฮะอย่างที่บอกไปนะครับปี 2018 นะครับเลขไมล์ 96,000 กิโลราคาเพียงแค่ 589,000 บาทเท่านั้นเองเอานะฮะอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวเรามีคันหนึ่งนะฮะ CHR เป็นตัว Hybrid ตัวท็อปนะฮะออปชั่นของเขาก็จะได้เพิ่มเติมมาค่อนข้างหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์มี daylight เส้นตรงสังเกตง่ายๆเมื่อกี้สีดำจะเป็น daylight 3จุดตรงด้านหน้าของเขาแต่ตัวนี้จะเป็น daylight เส้นตรงนะฮะเวลาไฟเลี้ยวต่างๆเขาจะวิ่งให้ออกมาดูสวยงามมากแล้วก็เพิ่มเติมเป็นระบบเบรกอัจฉริยะนั่นเองนะฮะซึ่งนะฮะ TOYOTA เนี่ยต้องบอกว่าการนวัตกรรมของเขาเนี่ยเริ่มต้นมาจากคันนี้เลยฮะ TOYOTA CHR รุ่นนี้เลยระบบเบรกอัจฉริยะนะฮะซึ่งจะทำงานควบคู่กับระบบ Cruise Control เวลารถจอดกระชั้นชิดระยะเขาจะมีระยะห่างนะครับเวลาวิ่งไปแล้วเนี่ยเบรกมันจะเบรกอัจฉริยะนั่นเองนะฮะส่วน park sensor เขาก็ยังมีมาให้นะฮะสปอตไลท์ในตัวนี้เขาก็มีมาให้เช่นกันคันนี้นะฮะก็บอกว่ารถของเขาเนี่ยจะเป็นออกสีฟ้าครามนะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมกับล้อขอบ 17 เช่นกันนะฮะมีโลโก้บอกชัดเจนว่ารถคันนี้เป็น Hybrid นะฮะเพิ่มเติมมานะฮะในส่วนตัว กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวออกที่กระจกมองข้างนะฮะตัวนี้ก็จะมี blind spot มาให้นะฮะเวลารถวิ่งสวนเลนหรือรถวิ่งกระชั้นชิดจะมีไฟแจ้งเตือนตรงที่กระจกมองข้างเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรานะฮะอย่างที่รู้กันนะฮะถ้าเป็นตัวท็อปแล้วก็จะมีระบบ keyless มาให้คันนี้เพิ่มเติมดีไซน์ของเขาก็จะเป็นหลังคาดำนะฮะรุ่นนี้จะไม่มีซันรูฟนะฮะรุ่นนี้จะไม่มีซันรูฟมาให้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในกันนะฮะ เปิดด้านในออกมานะฮะที่เห็นเหมือนกันกับตัวสีดำเลยอะไร multifunction นะฮะมีปุ่มสตาร์ทมาให้นะฮะเลขไมล์ของเขาอยู่ที่นะครับ 91,000 โลนะฮะโอ้เวลาเนี่ยครับเปิดสตาร์ทมาให้ความเงียบมากเลยนะครับในรูปแบบ Hybrid นะฮะออปชั่นของเขานะฮะจะแตกต่างจากตัวน้ำมันนิดนึงก็คือระบบมัลติมีเดียตัวนี้สามารถดูเล่น Navigator ดูผ่านจอ LCD ตรงนี้ได้และก็เพิ่มเติมในรุ่นนี้ก็จะมีระบบ Wi-Fi ในตัวนะฮะซึ่งสามารถการเชื่อมต่อของ Wi-Fi ของเขาสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ถึง 9 เครื่องเลยทีเดียวนะครับถ้าตัวนี้มีตัวปุ่มโซน่านะฮะสามารถเปิดปิดได้ที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเติมแล้วก็ lane change lane change เนี่ยก็คือเป็นตัวการหลับในถ้าภาษาบ้านๆก็คือการหลับในนั่นเองเวลาวิ่งเปลี่ยนเลนโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวมันจะมี ระบบแจ้งเตือนที่หน้าปัดนะครับหรือว่าจะมีแรงสั่นสะเทือนที่พวงมาลัยเล็กๆนะฮะเป็นระบบแอร์ออโต้นะฮะในตัวนี้นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์ออโต้เช่นกันนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้นะฮะข้อแตกต่างของระบบ Hybrid ของเขาเนี่ยจะไม่มีตัวระบบเกียร์ Tiptronic นะฮะหรือเป็นระบบเล่นเป็นระบบ manual นั่นเอง แล้วก็จะมีระบบ EV Mode มาให้นะฮะในส่วนเบรกมือนะฮะก็อย่างที่บอกไปเขาเป็นระบบเบรกไฟฟ้าแล้วนะฮะแล้วก็มีปุ่มออโต้โฮมาให้นะฮะภายในของเขานะครับเป็นเบาะหนังล้วนเหมือนกันนะครับ ในส่วนข้างหลังบ้างนะครับตัวข้างหลังนี้นะฮะ รถคันนี้2คันนี้นะครับต้องบอกว่าความเรียบร้อยของตัวรถเนี่ยค่อนข้างเลี่ยมสะอาดเลยทีเดียวนะครับแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเราดูแลแก้ไขนะครับเก็บสีรายละเอียดมาให้นะฮะรถคันนี้มาสภาพนะครับค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับล้างขัดสีเคลือบสีมาให้นะครับถือว่าอยู่ในแบบที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับส่วนด้านท้ายของเขานะฮะเปิดฝาท้ายออกมานะครับ เช่นกันครับเราตรวจสอบดูตัวรถแล้วเนี่ยนะฮะฝาท้ายเดิมอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับในส่วนภายนอกเนี่ยนะฮะนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะครับถ้าเป็นตัว Hybrid เนี่ยฮะไฟท้ายของเขาก็จะแตกต่างจากตัวน้ำมันไปนะครับเอกลักษณ์คนละแบบนะครับมองดูก็จะรู้ว่ารถตัวนี้เป็น Hybrid รถตัวนี้เป็นน้ำมันนะฮะข้อแตกต่างของเขาจะเป็นต้นไปนะฮะความปลอดภัยนะฮะกล้องส่องหลังมีมาให้ park sensor กันชนหลังก็มีมาให้นะครับขยับมาดูรอบคันกันนิดนึงนะฮะต้องบอกว่ารถคันนี้นะฮะพร้อมเรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าฮะในรถ2คันนี้เครื่องยนต์ตัวน้ำมันกับตัว Hybrid นะครับดูความแตกต่างของเขาว่าเป็นอะไรกันบ้างไปดูกันครับ เอาละครับเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะใน2ตัวนี้นะครับความแตกต่างของเครื่องยนต์มีอะไรกันบ้างนะครับเรามาดู Hybrid คันแรกกันก่อนนะฮะต้องบอกว่าตัวเครื่องยนต์ Hybrid ตัวนี้นะฮะเป็นการทำงานควบคู่กันระหว่างน้ำมันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะเครื่องยนต์ตัวน้ำมันเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าแรงม้าของเขาอาจจะไม่เยอะนะครับแค่98แรงม้าเท่านั้นเองนะฮะแต่มีลูกผสมของในตัวมอเตอร์มาอีก53แรงม้านะฮะถ้ารวมกันแล้วรถคันนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณ150กว่าแรงม้าถือว่าค่อนข้าง เยอะ พอสมควรนะฮะในการโหมดการขับขี่ผมไปเริ่มขับมารู้แล้วฮะไม่อืดเป็นรถที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะฮะตรวจสอบดูตัวรถทุกคันเรารับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อและกอไม้ให้อยู่แล้วนะครับนี่ฮะน็อตฝากระโปรงเดิมแก้มหน้าซ้ายขวาเดิมนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพคงเดิมอุปกรณ์นะครับถ้าในตัว Hybrid นะฮะจะไม่มีฝาครอบเครื่องนะฮะก็จะเป็น ล้นๆอย่างนี้เลยนะครับสภาพเดิมๆออกห้างมาเลยนะฮะมาดูตัวของน้ำมันกันบ้างนะครับเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะฮะแล้วก็แรงม้าของเขาอยู่ที่140แรงม้านะฮะต้องบอกว่าจะ น้อยกว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าประมาณ 10 แรงม้านะครับ แต่ให้ความหมดการขับขี่ก็ไม่ได้ว่าน้อยหน้าจากตัว Hybrid มากสักเท่าไหร่นะฮะ มาดูความเรียบร้อยของตัวรถกันนะฮะ รถคันนี้ก็เดิมนะฮะน็อตซ้ายขวาเดิมทุกอย่าง แก้มหน้าซ้ายขวาเดิมคานหน้าเดิม รถคันนี้ล้างทำความสะอาดขัดสีฉวีวรรณสติกเกอร์ทุกอย่างมอกทุกอย่างนะฮะอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะถ้ารถมีการเปลี่ยนมาสังเกตง่ายๆตะเข็บฝากระโปรงพวกนี้นะฮะไม่มีนะฮะไม่มีการตำหนิจากโรงงานนะฮะนี่จากโรงงานโดยตรงของเขานะฮะถ้าเป็นฝากระโปรงไต้หวันพวกนี้จะไม่มีตะเข็บ นะฮะ สีสันสวยงามนะครับ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 589,000 บาทเท่านั้นเองปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 กว่าโลนะครับ รถสวยงามรับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ส่วนด้านขวามือผมนี้นะฮะก็จะเป็นตัว High ตัวท็อปของ Hybrid เขานะครับ เป็นตัว Full Option ของเขาเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเอง เลขไมล์แค่ 90,000 โลเช่นกัน รถ 2 คันนี้นะฮะเราสามารถเลือกได้อยากได้แบบไหนก็ลองมาเลือกเอา และก็เราจะมีแถมประกัน warranty ให้หลังการขายมีมาให้พร้อม ถ้าใครสนใจนะครับ อย่าลืมโทรหาได้ครับที่ 0828560000 หรือ add ไลน์มาพูดคุยขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่@ นำหน้า ADD 9999 นะครับ วันนี้อ้วนชัวร์ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกัน EP หน้าฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้พวกเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.